ใบไ,ไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความพันเปลี่ยนทุกทุกสิ่งคือความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพียงเพื่อชดให้เธอไม่ไปใดที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนนอคนก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศและชีวิตจะห้ามยังไงให้เธอไม่ไปไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริงเรามาใกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไรเมื่อชีวิตคือความเป็นไปสุดท้ายก็ต้องจากกันเท่านั้นเอง ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่าความรู้สึกชางทอเริ่มมาและโหดร้ายทำได้เพียงแต่ยอมรับมันแม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอคนเบื่อสุดท้ายจะห้ามยิ่งไงสายลมยอมเปลี่ยนทิศและชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปไม่ต่างกันเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือกเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกันมันถึงเวลายอมรับความจริงเรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไรเมื่อชีวิตคือความเป็นไปสุดท้ายก็ต้องจากกันเท่านั้นเอง ผ่านพบเพียงเพื่อจากกันเท่านั้นเอง